กราบนมัสการครับผม
ครับผม
เอ่อ มื้อนี้นะครับเราก็อยู่ที่กุดฆ้องชัยแม่นบ่ครับ
บ้าน แม่นบ้าน
อัน อันอันนี้เป็นบ้านบ่ครับ
บ้านกุดฆ้อง เป็นบ้านกุดฆ้องเป็น
บ้านกุดฆ้องชัยนะครับ แต่ว่าจุดที่เรานั่งอยู่นี่คือเป็นท่าน้ำของวัดแม่นบ่ครับ
เป็นท่าน้ำของวัดเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองของ ของตำนานของบ้านกุดฆ้อง
ครับผม
มี มีตำนานของ ปู่เมืองแสน
ครับ
ก็มีเป็นเมืองเก่าเป็นตำนานของฆ้องใหญ่อยู่อยู่ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้
ครับ
แต่ก่อนจะเป็น จะมีเสียงฆ้องขึ้นมาเสียงดังกังวาน เอ่อเพิ่นชาวบ้านก็เลยได้ยินฆ้องอยู่ตลอด
อืม
เพิ่นก็เลย
หมายความว่าเสียงมันดังจากไสครับ เสียงฆ้องนี่
เสียงฆ้องดังจากหนองน้ำตรงเนี้ยขึ้นมาจากในบริเวณ
โอ้จากหนองน้ำนี่
ตรงนี้ บริเวณหนองน้ำตรงนี้ขึ้นมา ผู้เฒ่าเอ่อผู้เฒ่าเก่าเพิ่นก็เลยผู้เฒ่าก็เลยว่าตำนานตำนานมันก็เลยเกิดว่าเป็นให้เป็นตั้งมาขึ้นเป็นบ้านกุดฆ้องว่าเสียงฆ้อง มันดังดังจากกังวานจากข้างล่างจากพื้น
อืม มื้อหนึ่งหนึ่งนี่ได้ยินดู๋บ่ครับเสียงฆ้องนี่
จะเป็นฆ้องจะขึ้นเป็นตามเวลาเป็นเวลาเป็นเหมือนกับเป็นยามเหมือนกับหกโมงแลงจะดังเที่ยหนึ่ง
ครับ อืม
สองทุ่มแหน่สี่ทุ่มเที่ยงคืน จะเป็นการบอกบอกเวลาเป็นการ สัญญาณฆ้องเป็นเวลาเตือน
บัดนี้มี มีบ่ครับแบบว่าได้ยินแล้วก็ตามหาว่าเสียงมาจากไส มีบ่ครับ มีมี
ก็ก็มีก็คนก็พยายามจะเสาะหาอยู่ว่ามันเกิดมาจากตรงใด
ครับ
แต่ว่าก็เข้ามาใกล้ๆก็มันก็ก็ได้ยินก็มาได้ยินเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่ามีผู้ใด สามารถที่เห็นว่ามันขึ้นมาจากตรงไหนแต่ว่าอยู่ที่บนได้ยินแต่เสียงจากจากหนองน้ำตรงนี้
ได้ยินแต่เสียง แต่บ่เห็นว่าฆ้องอยู่ไสแม่นบ่ครับ
บ่เห็นจากบ่เห็นว่าฆ้องอยู่ไส
ครับ
แต่ว่ารู้รู้อยู่ว่าอยู่บริเวณแถวๆนี้
ครับ
ขึ้นมาจากตรงนี้แถวนี้ ก็เลย
แล้วบัดนี้จุด จุดนี้เป็นจุดกำเนิดของอำเภอฆ้องชัยบ่ครับหรือจั่งใด
ก็บ่ก็ถือว่าเป็นเมืองเป็นเมืองเป็นเป็นหมู่บ้านเป็นื
อ ม
เป็นหมู่บ้านซื่อๆเป็นหมู่บ้าน
ที่ได้ ที่ได้ชื่อว่าอำเภอฆ้องชัยนี่
ได้เป็นอำเภอฆ้องชัยนี่เกิดเป็นของหลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่น มาตั้ง
อ๋
หลวงพ่อเจ้าคุณถาวร
ครับ
อ
อืม
มาตั้ง
ตั้งชื่ออำเภอให้
ตั้งตั้งชื่ออำเภอให้
นี่ก็คือเป็นเรื่องเล่านะครับว่า
เป็นเรื่องเล่า
อ่า ชาวบ้านได้ยินเสียงฆ้องแม่นบ่ครับ
ได้ยินเสียงฆ้องครับได้ยินเสียงฆ้อง
ได้ยินเสียงฆ้องบริเวณ อ่า
เล่นหนองน้ำตรงนี้
หนองน้ำบ่อนนี้
มัน
ก็เลยเป็นที่มาของไอ้กุดฆ้องชัยนี่บ่ครับ
กุดฆ้องชัยครับแม่นครับถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ นี่คือที่มาของกุดฆ้องชัยเดะ บ่ บ่แม่นตัวอำเภอฆ้องชัยเดะครับ เพราะว่าที่ ที่อยู่ตรงนี้ก็คือวัด วัดอิหยังครับวัด
วัดกุดฆ้องชัย
วัดกุดฆ้องชัย บ้านฆ้องชัย บ้านกุดฆ้องชัย
บ้านกุดฆ้องชัย
อืม ที่ เอ่อ อำเภอฆ้องชัยของเรานะครับ นี่คือเป็น เรื่องเล่าว่า บริเวณบ่อนนี้นี่เป็นจุดที่ชาวบ้านได้ยินเสียง ได้ยินเสียงฆ้อง
มี เสียงฆ้องใหญ่ดัง
เสียงฆ้องดังก็เลยตามหา แต่ก็บ่พ้อ
ตามหา ตามหาก็บ่พ้อ
ได้ยินแต่เสียงว่าเอ่อเสียงนี้มาจากไสพอตามหาแล้วก็บ่เห็นได้ยินแต่เสียงซื่อๆแล้วเสียงนั้นก็มาเป็นเวลาพร้อมแม่นบ่ครับ
เป็นเวลาพร้อมครับเป็นการ
เป็นเวลาพร้อม ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาอยู่ที่อำเภอฆ้องชัยนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะขอเจริญพรได้มาณสถานที่นี้นะครับ วัดกุดฆ้องชัย ตำบลฆ้องชัยพัฒนาอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บริเวณนี้ก็สิมีท่าน้ำ
มีฐานะ
แล้วก็มีศาลอ่าปู่เมืองแสนนะครับ
ว่าเมืองแสน
ปู่เมืองแสนนะครับ ก็สามารถเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจได้ เพราะว่าบ่อนนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นแล้วก็มีอ่าศาลปู่เมืองแสนเฮาก็มากราบไหว้ได้ขอพรได้
บรรยากาศดี ครับกราบไหว้ขอพรได้
ครับ แล้วก็มาทำบุญกับทางวัดได้นะครับ ที่วัดกุดฆ้องชัย ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือที่มาของอ่าเสียงฆ้องว่าที่ไปที่มาจังใดจนว่าเป็นกุดฆ้องชัยนะครับมื้อนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อ่าอำนาจมหาปุญโญนะครับ ที่ได้มาเล่าถึงอ่าความเป็นมาหรือว่าตำนานของอ่าเสียงฆ้องว่าเป็นมาจังใดของกุดฆ้องชัยเป็นมาจังใดมื้อนี้ก็นำมาฝากให้ทุกท่านทุกคนได้อ่ารับชมนะครับ แล้วก็ได้รู้เรื่องเล่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอเจริญพร